สองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นได้ร่วมให้กำลังใจพร้อมนำผ้าห่มไปมอบให้กับผู้อพยพ จากปัญหาการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาให้ได้คลายหนาวกันครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 ครับ นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสี สมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และนางชุติพร วิจิตรแสงสี อดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่อำเภอไพรบึง เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้อพยพตามศูนย์ต่างๆ ซึ่งก็อพยพมาจากตำบลโพธิ์กระสังนะครับ ตำบลบักดอง ตำบลกันทรอม ตำบลห้วยจันทน์ และก็ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ โดยมีนายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสุกิจ เรืองสกุลไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และนายฉลาดชิดชม นายอำเภอไพรบึง ร่วมให้การต้อนรับ โดยนายอำเภอไพรบึงเองครับ ก็ได้มีการบูรณาการท้องที่ท้องถิ่น และคณะสงฆ์ทั้ง 6 ตำบล 80 หมู่บ้าน จัดเตรียมศูนย์อพยพไว้ทั้งเบิด 38 แห่ง รองรับผู้อพยพในเบื้องต้น 6,000 คน ขณะนี้เองครับก็ได้มีผู้อพยพมาพักแล้วกว่า 14,000 คน โดยความห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนครับ นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสี สมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และนางชุติพร วิจิตรแสงสี อดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ ในฐานะเคยเป็นพ่อเมืองแม่เมือง และก็เคยย้ายมาเป็นคนศรีสะเกษ จึงได้มีการนำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้กับผู้อพยพ เพื่อซอยบรรเทาความหนาวนะครับ จำนวน 400 ผืน โดยนายอำเภอและก็ปลัด อบต. รักษาการนายก อบต. กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อพยพ ก็ได้นำไปมอบให้กับประชาชนที่ขาดแคลนหรือว่าบ่มีผ้าห่มเป็นหลัก โดยเฉพาะเด็กและกับผู้สูงอายุ โอกาสนี้ครับ สมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และอดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ ได้ให้กำลังใจผู้อพยพ พร้อมกับสอบถามความเป็นอยู่ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้อพยพเป็นอย่างมาก และก็ขอให้ทุกคนอดทน และก็ส่งแรงใจให้ทหารแนวหน้าได้ต่อไปนะครับ ได้ต่อสู้ป้องกันอธิปไตยของชาติ คงอีกบ่ดนครับ สถานการณ์ต่างๆ สิคลี่คลายลง ขอให้ทุกคนเชื่อฟังทางราชการและก็อดทนร่วมกันครับ